ช็อก บีม ปภังกร พระเอกดังจากซีรีส์เคว้ง เสียชีวิตแล้ว เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า บีม ปภังกร ได้เสียชีวิตแล้ว มีรายงานว่านักแสดงหนุ่มนอนหลับ ญาติพยายามปลุกแต่ไม่ตื่น จึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาล และพยายามกู้ชีพแต่ไม่เป็นผล อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีการออกมาแถลงจากต้นสังกัดแต่อย่างใดทั้งนี้บีมเกิดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2539 มีผลงานมากมาย ทั้งเรื่องบนเตียง น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ สัมผัสพิศวง ตอนโจผู้กล้า เรื่องลับหลัง แฟนฉันเป็นเงือก บางระจัน และยังเป็นพระเอกในซีรีส์เรื่องเคว้ง ที่ฉายทาง Netflix อีกด้วย ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้โทรสอบถามทางผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งได้เผยว่าทางคุณแม่ได้โทรมาแจ้งข่าวแล้ว ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ขอให้รอติดตามจากทางครอบครัวอีกครั้งนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ